ของการที่อ่านไปแล้วต้องมีจินตนาการคล้อยตามกับเรื่องที่เราอ่านให้คนอื่นเข้าใจแล้วก็รู้สึกถึงสิ่งที่เราอยากจะพูดออกไปอย่างการให้เขาฟังด้วย ครับ วันคนคิดบวกซึ่งเป็นกิจกรรมคนคิดบวกเก็บกันนะครับผมซึ่งเป็นสิ่งดีจริงๆช่วยเหลือสังคมเป็นกิจกรรมที่วันนี้ครับเรามาร่วมผลิตหนังสือเสียงให้กับคนที่พิการทางสายตาครับในการช่วยเหลือเขาให้เขาได้มีความสุขในการที่ถึงแม้ว่าจะอ่านหนังสือไม่ออกแต่ว่าเราได้มีโอกาสช่วยเหลือเขาในการอ่านหนังสือเขาฟังผ่านการทำผลิตหนังสือเสียงครับแล้วก็เขาจะได้ความสุขจากการที่ได้ยินเสียงจากเรานุ่มๆเพราะๆอย่างนี้นะครับผมแล้วก็รายละเอียดในการอ่านนะครับในการที่เราเป็นคนที่อ่านหนังสือที่เราเตรียมมากันเนี่ยเป็นการเตรียมหนังสือที่มีชื่อว่าความสุขที่ปลายจมูกครับก็เป็นหนังสือที่ให้แง่คิดต่างๆในการใช้ชีวิตต่างๆในเรื่องของการที่เราได้ รู้ว่าความสุขที่แท้จริงเนี่ยไม่ใช่ความสุขที่มาจากการที่เราไป เสพจากวัตถุต่างๆหรือว่าการที่เราไม่รู้จักพอแต่ความสุขที่แท้จริงเนี่ยคือความสุขจากใจเราครับผมก็เป็นหนังสือที่มีแง่คิดต่างๆดีมากมายให้กับคนที่พิการทางสายตาวันนี้ได้ประโยชน์จากเราด้วย ครับผมเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆขั้นตอนการอ่านครับ มีโอกาสช่วยเหลือสังคมด้วยแล้วก็จะบอกว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆจริงๆที่มีโอกาสได้ผลิตหนังสือเสียงให้กับคนที่พิการทางสายตานะครับผมก็ถือว่าได้ช่วยเหลือแล้วก็ได้ประโยชน์ทุกคนด้วย
ค่ะ ค่ะ
อุ้ยแค่พูดก็หล่อแล้วว่า
ขอบคุณครับผม
ไม่พูดแทนแฟนคลับ
อ๋อดูอินนะดูอิน
จริงๆเป็นคนเรียบร้อย
ดูอินนะคะ
จริงๆเป็นคนเรียบร้อยพูดแทนแฟนคลับเนาะใช่ไหมเมื่อเช้าเราคุยกันมาเยอะแหละรู้ใจ
อ๋อ
เตรียมพร้อมมาดีมากครับ
ค่ะ
ครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือที่ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่ <laughs> มีแต่ภาพการ์ตูนอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าหนังสือมีสาระเนี่ยต้องฝึกหนักมากในการอ่านออกเสียงแล้วก็การแบบว่าใส่อารมณ์กับการอ่านในแต่ละตอนที่เขากำลังสื่อสารว่าจะสื่อสารอะไรนะก็เลยค่อนข้างที่จะเตรียมตัวเมื่อคืนนี้ผมฝึกเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
นอนพอไหมคะ
พอครับผมนอนพอ
คุณต้องการจะสื่ออะไรหรือเปล่าคะคุณดาวคือนอนพอไหมคะ
ไม่ ถามเผื่อแฟนคลับไงคะว่า
คำถามตอบ คำถามต่อไปคืออะไร
เป็นห่วงครับเป็นห่วง
อ๋อ
เออ
โอเคโอเคคิดว่าจะแบบอย่างอื่น
ฮะ
เนาะ
เอาทางข้ามค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราแล้วการแบบว่ามีวิธีฝึกยังไงคะแบบว่าออกเสียงยังไงบ้าง วิธีการฝึก
ก็ คือดูว่าเนื้อหาที่เราอ่านมันกำลังพูดถึงอะไรอยู่ถ้าเกิด
ค่ะ
อืม
พูดถึงเรื่องราวที่เกี่ยวกับเป็นประโยชน์เป็นข้อความที่บอกเล่าก็จะเป็นอารมณ์ที่เป็นพูดถึงอารมณ์ผ่านๆบอกเล่าทั่วไปแต่ถ้ามีข้อความที่เป็นคำพูดหรือว่าข้อความที่สื่อสารอารมณ์ว่ากำลังสื่อสารพูดอะไรอยู่ก็จะมีความแบบว่าเน้นคำพูดนั้นมากขึ้นให้ทำให้ความน่าสนใจมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ คือ คืออธิบายแบบนี้ไม่ค่อยเข้าใจอ่ะต้องให้สาธิตอ่ะคือแบบต้องให้สาธิตเนาะคือปกติเราจะเห็นหนุ่มกันเป็นหนุ่มสุภาพเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยอยากเห็นหนุ่มกันเป็นบ้างแบบผู้ชาย
ไม่เข้าใจต้อง แสดง แสดงออกมา ใช่
ยากครับ
เฮล bad boy อะไรอย่างเงี้ย
เออแบดบอย
ครับ
เอาจีบสาวไหม
เอา bad boy แบบให้น้องสาวแบบกินข้าวกับพี่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
จีบจีบเนี่ยก็มาสี่คนเลยก็ได้เนี่ยเออ
โอเค
ฟิล์มคะ
คะ
ฟิล์มหันลงไปมองนั่นจำนวนแฟนคลับ
ต้องขอโทษ
โอเค
อ่ะขอนิดนึงขอนิดนึง
นะ อ่า
เอาประโยคบอกเล่าก่อน
เอาอย่าบอกเรา
ณร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับ
อ่า
มีผู้ชายหล่อคนหนึ่ง ชื่อว่ากันนภัทร
โอ้
นั่งกินข้าวอยู่ ทันใดนั้นก็เห็นผู้หญิงหน้าตาสวยคนหนึ่งเดินมา
โอ้
เขาเลยบอกว่า เออ กินข้าวกับผมไหมจ้าน้องสาวอะไรประมาณนี้มันต้องมีความแตกต่างกันในเรื่องของการบอกเล่ากับคำพูดที่สื่อสารอารมณ์อะไรประมาณนี้ครับอันนี้เวอร์ไปนะอันนี้โอเวอร์
ค่ะ ทุกคนจินตนาการหมดว่าฉันเป็นผู้หญิงคนนั้น
ครับ
แต่มีหนึ่งคนเหงื่อตกแล้วตอนนี้น้องวินโฆษณาไว้บอกว่าจะเน้นปริมาณตายละกันมามุกนี้แย่แน่แต่ไม่เป็นไรยังไงเอาใจช่วยนะเราก็หนุ่มหล่อเหมือนกันอ่ะสุดท้ายให้โฆษณาดีกว่าค่ะเชิญชวน
ครับ
ให้ทุกคนอยู่กลุ่มเราว่าอยู่กลุ่มเราแล้วจะดียังไง
ครับ
อืม
กลุ่มผมนะครับกลุ่มกันนภัทรครับก็เป็นกลุ่มที่ต้องบอกว่าค่อนข้างจะแตกต่างมีข้อแตกต่างกับกลุ่มที่ผ่านมาอย่างชัดเจน
อืมยังไงคะ
เขาอ่านชัดยังไง
โอ้
เราอ่านไม่ชัดที่สุด นะครับเขาพูดจารู้เรื่องยังไงเราไม่รู้เรื่อง
เราไม่รู้เรื่อง
แต่เรามีหัวใจที่หล่อมากจริงๆ
ตายละ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆค่ะเชิญตรงกลางนะคะ
เดี๋ยวเจอกันที่โต๊ะหมายเลข4เลยนะคะ
น่ารักมากๆจริงๆนะคะ
อ้าวกลุ่มที่2ใช่ไหมคะกันกลุ่ม2ใช่ไหม
เอาล่ะ ตอนนี้นะคะคงอยากจะรู้แล้วว่าใครเนี่ยอยู่กลุ่มไหน อ่าเรามาเริ่มกันเลยไหมคะคุณลิง
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมีการแบ่งกลุ่มกันนะคะโดยไม่ยากเลยกติกาของเราค่ะเราจะมีจับสลากนะคะวิธีการง่ายๆเลยนี่ค่ะ
อ่า นะคะพูดชัดเก่งด้วยคุณภาพนะคะ ค่ะเชิญเลยค่ะอย่าลืมภาวนาในใจนะคะ สวดมนต์หรือยังสวดมนต์หรือยัง
เอาละค่ะ
เชิญเลยค่ะเชิญค่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะโบลิ่งจะเดินไปนะคะแต่ละคนจับไข่เอาไว้1ใบอย่าเพิ่งเปิดนะคะเปิด
อืม มีคนบอกว่าบนบานศาลกล่าวด้วย อ่า ต้องบอกเลยนะว่าใครจะแบบว่าจับได้กลุ่มไหนนี่นะลุ้นกันแบบว่า ลุ้นสุดๆเลย ตอนนี้มือเย็นกันแล้วนะคะขออนุญาตจับมือค่ะโอ้โหเหงื่อแตกกันใหญ่เลย
เอาละค่ะ
ไว้คะคุณวอลลิงพร้อมไหมคะ
ถ้า เดี๋ยวนะคะตอนนี้ใครทาน1ใบคนสุดท้ายไม่ต้องเลือกใช่ไหมคะ มีไหมคะ ไม่เป็นไรนะคะคนสุดท้ายที่นั่งโต๊ะไหนเหลือไปโต๊ะนั้นนะคะถ้าพร้อมแล้ว9ท่านแรกเปิดไข่พร้อมๆกันเลยค่ะ
อ่า เปิดเลยค่ะ โอ้โห อันนี้เหมือนจับได้แบบทอง5 บาทเลยนะ ยิ่งกว่านั้นอีกนะ
ดีใจขนาดนั้นได้อยู่เลยที่นายชัวร์
เออชั ชัวร์เลย ไม่จะใช่ไหมเนี่ย ต้องถามก่อนนะขออนุญาตนิดนึงค่ะคุณพี่ตุ๊กนะคะ กรี๊ดขนาดนี้เนี่ย ได้อยู่กลุ่มไหนคะ
พี่กัน
โอ้ สุดยอดจริงๆเรา
อ้าวเดี๋ยวให้แต่ละคนอ่านชื่อดีกว่าน้องวินค่ะว่าใครได้ใครบ้าง
ค่ะ ถามคนแรกเลยนะคะ
ส่งไมค์มาเรื่อยๆเลยค่ะ
อ๋อได้
ชื่อใครคะ น้องกันนะพี่กันเดอะสตาร์นะคะ เชิญลงที่กลุ่มได้เลยนะคะ
พิธีกรเลดี้นายค่ะ
พิธีกรเลยได้ไหม Welcome ค่ะ Welcome ค่ะ
พี่กันเดอะสตาร์ค่ะ
ค่ะ
ผู้ประกาศ
อ๋อประกาศข่าวนะคะ
ไปสามแล้วนะคะตอนนี้
หนังสือ
อ่ะเลือกหนังสืออะไรคะ
อะไรมาคะ
หนังสือความสุขที่ปลายจมูกครับ
เรื่องนี้สอนอะไรคะ
เป็นหนังสือที่มีข้อคิดต่างๆในการใช้ชีวิตครับ เพราะว่าสังคมไทยปัจจุบันเนี่ยเน้นในเรื่องของการใช้ชีวิตแบบวัตถุนิยมนะครับผมไม่พอสักทีแบบว่ามีของชิ้นหนึ่งก็อยากได้ของชิ้นอื่นอีกอะไรเงี้ย แต่ว่าความสุขเนี่ยจริงๆแล้วเล่มนี้สอนให้รู้ว่าความสุขที่แท้จริงคือความสุขที่เกิดจากภายในใจ
อ่าพูดดีพูดดี
ครับผม ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แสดงว่าเตรียมมาดีพูดดี
มาถาม
นะผมอ่านมาดีครับ
อ๋อ
ผมนั่งอ่านสารบัญอยู่เมื่อกี้นี้
พูดอะไรไม่ได้ก็แบบนั่งกรี๊ดกร๊าดตลอดนะข้างหลัง
จริงๆแล้วเล่มที่เลือกเล่มนี้เนี่ยเพราะว่าเล่มอื่นอ่านไม่ค่อยออก
อ๋อเล่มนี้ง่ายสุด
ภาษาอังกฤษเต็มเลยนะครับผม
เล่มอื่นเล่มอ่านไม่ออกเล่มนี้อ่านง่ายสุด
ไม่ข้อคิดดีข้อคิดดี
ข้อคิดดีแล้วปรึกษากันไม่เห็นนั่งเงียบๆไม่ค่อยจะกล้าปรึกษาเท่าไหร่
เราใช้หัวใจปรึกษา
อ๋อ
มีอะไรอยากพูดไหมครับมีอะไรอยากพูดไหมครับ ท่านผู้นำ
ถามท่านผู้นำ
ถามผมไหมผมเป็นผู้นำ
เป็นได้ใช่ไหม โอเคขอบคุณกลุ่มที่สองมากๆค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวให้ลงมาปรึกษากันนะคะขอบคุณ
นั่งมืดตามัวครับคือหิวข้าวแล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยเลือกตำราปลาหวานครับ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นสูตรผสมนะส่วนผสมของอาหารทั้งหมดเลย แล้วก็วิธีการทำด้วย
คือสำหรับคนที่ตาปกติอย่างเราทั่วไปในการทำอาหารสักแต่ละเมนูมันก็เป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมคะ
เราครบทุกกลุ่มแล้วใช่ไหมคะวันนี้ ครบแล้วนะคะวันนี้
ยังไม่ได้เรียกนะคะ ขอเชิญกลุ่มที่สี่ค่ะ สาวสวยจากเลนไทยนั่นเองค่ะ
เชิญค่ะ
มาตรงกลางเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ขอโทษนะคะ ตอนนี้เราได้พิธีกรใหม่แล้วสองคนพร้อมไหมคะ
ค่ะ พร้อมไหมคะ
เลดี้นาย
ได้แล้ว น่ารักไหมคะ ต่อไปคุณสองคนก็แบบว่าไม่ต้องแล้วนะคะเขาก็จะมีทั้งสอง
มากคือยังอ่านไปไม่เยอะนะคะเพิ่งอ่านไปเมื่อกี้แค่ประมาณหน้าแรกแล้วก็เปิดไปดูหน้าหลังๆเลยก็รู้สึกว่าเขาให้แง่คิดต่างๆที่ดีซึ่ง มันมีบทหนึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วความตายไม่ใช่อะไรที่แบบเลวร้ายแต่ว่าการเกิดต่างหากที่แบบมันทำให้เราแบบเป็นทุกข์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยจริงๆเล่มนี้ถ้าอ่านแล้วคนฟังน่าจะได้กำลังใจดีๆไป นี่
และใครที่จะไปเป็นคนแรกคะวันนี้ใครที่จะแบบเป็นผู้นำไปออกเสียงคนแรกคะวันนี้
ใช่ค่ะ
เนื่องจากเราตกลงกันนะคะว่าให้คนที่ผู้ที่เก่งที่สุด ก็เลยเชิญพี่โบลิ่งไปก่อนเลย
พี่โบลิ่งของเรานะคะเพราะว่าเสียงของเขาเพราะจริงๆนะคะเสียง่เพราะจริงๆยอมรับ
ใช ค่ะ
นะคะเสียงเพราะจริงๆขอบคุณค่ะ อันนี้ชอบจริง
ชอบสายตาด้วยโอเคโอเคได้ขอบคุณค่ะ
จริง ก็ขอบคุณกลุ่มที่4นะคะสาวสวยจากเลดี้ไนน์ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะให้ตัวแทนแต่ละกลุ่มเพียงหนึ่งคนนะคะกลุ่มหนึ่งก็หนึ่งคนนะคะเป็นตัวแทนไปอ่านเสียงก่อนเลย
เสียงแหบเสียงแห้งกันใหญ่เลยนะคะ อืม <laughs>
เชิญทุกท่านเลยนะคะสัมภาษณ์ความรู้สึกดีกว่าเป็นยังไงบ้างไปอ่านมาอะไรอย่างเงี้ยมีใครคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของสถิติการอ่านผิดเยอะที่สุดยกมือขึ้นค่ะ
ค่ะ อ่า นี่เลย
ครับ
ทำไมล่ะคะพี่การ
ทำไมคะ
ก็ไม่ค่อยได้มีโอกาส อ่านหนังสือแบบนี้บ่อยๆครับคือปกติเราจะอ่านหนังสือแบบว่าอ่านในใจ
อ่าใช่
แต่พออ่านข้างนอก
ค่ะ
ค่ะ
ใจเนี่ย ผมไม่ค่อยเป็นคนนอกใจ
อ๋อเป็นคนนอกใจอ๋อ
อ๋อ แหม
คนละเรื่องกันคนละเรื่องกันอ่านผิดเยอะเหมือนกันครับผม
ค่ะค่ะ เฮ้ยแต่โบลิ่งนั่งข้างๆคุณการนะคะคุณการเนี่ยต้องบอกว่าเสียงเพราะมากเลยนะ
ค่ะ
ขอบคุณครับผม
นุ่มมากเราไม่เห็นโบลิ่งว่าโบลิ่งผิดเยอะกว่า
จริง เอ้ยแล้วก็มีความค่ะแล้วก็มีความตั้งใจสูงมากเลยนะคะ
คือแบบบ่อยมาก ใช่
ใช่
ข้างก็จะเห็นแบบว่าอ่านไปแล้วก็เอ้ยถ้าไม่ดีก็แก้ใหม่ตลอดเวลา
ใช่นี่ถามดีเจซีบ้างสองหนุ่มเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
วนแล้ววนอีกครับเหมือนเดิม
<laughs>
ครับเพราะว่าต้องสมาธิมากทีเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต้องใส่อารมณ์ด้วยแบบว่ามีการถ่ายทอดอารมณ์ด้วยแล้วก็บางทีอินจัดครับอ่านผิด
ค่ะ
ยังไงคะ
<laughs> อ่านผิดแล้วก็วนมาใหม่เลยยังไม่ถึงขนาดนั้น
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างน้องวินบ้าง
ก็อ่านผิดเยอะ
ค่ะ
ตกใจมากครับบางทีเราตาเรามองไม่ทันแต่ปากเราพูดบ้างอะไรเงี้ยครับ
ใช่ไม่น่าเชื่อเนอะบางทีพอเราอ่านในใจเราจะรู้สึกว่าเราอ่านเร็วเราอ่านคล่องแล้วแต่พอ
อ๋อ
ถูกต้อง
ออกเสียงคือใจคิดถูก
ใจคิดถูกนะแต่ปากมันไปไม่ทันบ้างอะไรบ้าง
แต่ปาก ไปไม่ทันเนาะ
สายตาไม่ตรงบ้างอะไรบ้าง
โอ้ยสามหนุ่มอันนี้ต้องถามต้องปรึกษาทางผู้ประกาศแล้วค่ะว่าอย่างนี้เนี่ยเวทีการออกเสียงให้ถูกอ่านให้ถูกเนี่ยเราจัดการยังไงมีวิธีการแก้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับตัวพี่อาจารย์เองนะคะเวลาที่เราจะอ่านนะคะจะกวาดสายตาไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะคะกวาดสายตา จากจุดที่เรากำลังจะอ่านค่ะละสายตาของเรากวาดไปสักประมาณ 2-3 ตัวก่อนหน้านั้นนะคะแล้วก็พูดตามไปค่ะก็จะทำให้เราเห็นคำต่อๆไปได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
กวาดสายตาไปก่อน
ใช่ค่ะค่อยกวาดสายตาไป ค่ะ กวาดสายตาไปก่อนแล้วก็พูดตามไปค่ะก็จะทำให้เราไม่หลงตัวหนังสือ
ค่ะ ค่ะแล้วพี่แอมล่ะคะ
วิธีการใช่ไหมคะก็จะคล้ายๆกันค่ะผู้ประกาศจะกวาดสายตาไปก่อนแต่อย่างของแอมเนี่ยอาจจะเติมคำเชื่อมลงไปด้วย
ใช่ค่ะ อืม
ในของพวกแอมกลุ่มแอมเลือกเมนูอาหารนะคะก็พยายามที่จะเติมคำเชื่อมลงไปเพื่อให้มันดู
ค่ะ
soft ลงแล้วก็เวลาฟังแล้วจะได้รื่นหูมากขึ้นด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็ทุกคนอย่างที่บอกว่าตากวาดไปหรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตานำปากก็คือว่าอย่าให้ปากนำตานะคะก็ให้
ค่ะ อืม
ตานำปากไปก่อนแล้วจะช่วยลดการอ่านผิดได้ค่อนข้างเยอะอีกอย่างก็คือว่าอ่านช้าๆไม่ต้องเร็วนะคะแล้วก็พอเวลาที่เราได้หนังสืออะไรมาก็แล้วแต่เนี่ยนะคะสิ่งที่เราจะอ่านเนี่ยเราก็ต้องดูว่าสิ่งนั้นเป็นบทความเป็นพรรณนาหรือว่าเราจะเล่นกับหนังสือเล่มนั้นยังไงอันนี้ก็เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่จะสามารถถ่ายทอดได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะส่วนเทคนิคการใช้ตานำปากก็เดี๋ยวจะให้น้องมินสาธิตนะคะน้องมินคะตานำปากค่ะ <laughs> ยากยากเราต้องเอาตาไว้ก่อนไม่ใช่แบบนี้นะไม่ใช่แบบนี้คือต้องกวาดตาอ่านก่อนให้ความร่วมมือดีมาก
อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ครับอาจจะเป็นแบบว่า
<laughs> ถูกต้องถูกต้องไม่ใช่แบบนี้
ตามไปก่อน ตลกมาก
หันมา
คนละเรื่องกันครับ
พี่ก็หันมาแล้วเลยทีเดียวท่านสุดท้ายเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ขนาดเป็นผู้ประกาศข่าวอ่านข่าวมาอยู่ทุกวันนะครับแต่ว่าก็ยังอ่านผิดอยู่นะครับคือเราก็เลยค้นพบว่าอ๋อสิ่งที่เราอ่านมาทุกวันเนี่ยคือมันเป็นความเคยชินไงครับแต่พอเรามาหยิบหนังสือโดยเฉพาะคนที่ไม่ค่อยได้อ่านหนังสืออยู่แล้วเนี่ยการอ่านผิดเป็นเรื่องธรรมดามากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งสำคัญก็คือผมว่าเทคนิคนะฮะที่ผมใช้เนี่ยก็ต้องลองจินตนาการเข้าไปอย่างเช่นเรื่องที่ผมอ่านเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับทำอาหารการที่เราจินตนาการไปด้วยเนี่ยมันก็ทำให้เราอ่านได้ smooth ขึ้นแล้วก็สามารถสื่อสารอารมณ์ได้ให้คนที่เขาจะไปฟังเนี่ยได้ชัดมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เนาะ
ก็เป็นเทคนิคแล้วก็เป็นความรู้สึกนะคะจากทุกท่านที่ได้มีโอกาสเข้าไปลองอ่านนะคะลองบันทึกเสียงกันด้วยวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะเดี๋ยวให้พัก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ให้พักด้านล่างกันก่อนเพราะว่าแต่ละท่านคงแบบใช้เสียงกันเยอะแล้วโดยเฉพาะพี่กันคนเดียวเหมาเลยเล่มหนึ่งยาวมาก
ไม่มีใครมาตอบผมสักที
เจ็บคอไหมคะ
ให้ผมอ่านอยู่คนเดียวเลยครับผม
เจ็บคอไหมคะ
ไม่ครับไม่ครับ
เดี๋ยวต้องไลฟ์ให้แฟนคลับคนละแผ่นด้วยนะคะจะได้เอากลับไปนอนฟังทุกคืน
มันจะดีนะ
เนาะ
มันจะดีนะ
โอเค
ครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวให้พักผ่อนด้านล่างค่ะขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
คะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ต้องขอเชิญผู้โชคดีทั้ง 10 คนขึ้นมาบนเวทีนะคะ
ค่ะ
มาสัมภาษณ์ความรู้สึกกันบ้างว่ารู้สึกยังไงคะวันนี้ที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับ 99
ใช่ ใช่ค่ะต้องบอกว่า ทั้ง 10 ท่านนะคะมีโอกาสได้เวียนเข้าไปในห้องบรรยากาศการอ่านจริงนะคะแล้วก็ไปชมกัน
ค่ะ
โยนมาเลย เดี๋ยวไม่ได้อีกมา 5 4 3 2
ครับผมตอนนี้ครับก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับผมกับกิจกรรมที่เราได้ช่วยเหลือสังคมนะครับกับคนที่พิการทางสายตาครับกับการทำหนังสือเสียงนะฮะก็วันนี้รู้สึกว่าบรรยากาศในการผลิตหนังสือเสียงกันเนี่ยรู้สึกว่าเป็นบรรยากาศที่ มีความสุขมากครับถึงแม้ว่าบางทีเราจะแบบว่าเหนื่อยก็ตามหรือว่าตาลายก็ตามแต่ว่าด้วยความที่เรานึกถึงการที่เราได้ให้คนอื่นเขาที่เราได้ให้คนที่ด้อยโอกาสกว่าเราเนี่ยรู้สึกว่า มันได้เหมือนกับ ได้ประโยชน์กับตัวเราด้วยในการที่เราได้ไปช่วยเหลือคนอื่นเขารู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมดีๆอย่างหนึ่งที่อยากเชิญชวนทุกคนนะครับที่มีจิตศรัทธาหรือว่ามีกำลังที่รู้สึกว่าอยากช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสกว่าเราเนี่ยให้มาช่วยเหลือกันเยอะครับเพราะว่ามีหลายๆคนที่กำลังรอการช่วยเหลืออยู่นะครับผมก็เป็นกิจกรรมที่ชวนชวนแบบนี้ครับ
เป็นไงคะ จริงๆเขาให้ออกคนที่อ่านใหม่เนี่ยอ่านแค่30 นาที
ครับ
แต่การอ่านไปถึง
ก็เขาไม่มีคนมาให้ผมเปลี่ยนครับเขาให้ผมอ่านยาวเลยผมก็เลยตาลายอ่านผิดอ่านถูกแต่ว่าก็พยายามอ่านแล้วก็ค่อยๆอ่านให้ดีที่สุดให้คนที่เขาฟังเราเนี่ยเขาได้ ฟังอย่างเข้าใจที่สุดครับ
ซึ่งใครที่สนใจสามารถมาอ่านได้ที่ Happy Land Center ห้องหนังสือเสียงเนาะ
ใครที่สนใจอยากจะมา ผลิตหนังสือเสียงดีๆแบบนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ช่วยเหลือสังคมนี้ก็สามารถมาอ่านได้ที่ ศูนย์หนังสือเสียงนะครับที่ Happy Land Center นะครับได้ที่นี่เลยนะครับผม
อยู่นะ
แล้วเดี๋ยวตามกันพูดไปยัง
ได้
พูดไปยัง
ยัง เดี๋ยวติดตามกันนะ
อันนึง
อ่ะ
5 4 3 2
เอาละครับผมแล้ววันนี้ครับก็ หมดเวลาแล้วแต่ว่าอย่าลืมติดตามกันนะครับได้ที่ Charity Concert นะครับ3 ปีครบรอบกันนภัทรนะครับจะเป็นยังไงก็รอติดตามแล้วกันว่าคอนเสิร์ตครบรอบ3 ปีของกันนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ
ไม่ใช่แล้วทีนี้คือติดตามไปที่นู่นใช่ไหม
ใช่งาน charity อ๋อซ้อมไม่เอา
ไปซ้อม ซ้อมหรือเปล่า
สวัสดีครับเจอกันครับ
ใช่
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ได้
บาย
ยิ้มเยอะนะ
เฮ้ยขนมเราอะ
เฮ้ยให้เร็วให้
ว้ายพี่ ผมจะเสียวแทน ไป